สวัสดีครับ เสียงจากชายแดนนะครับ มาชมมะม่วงดอง นะครับมะม่วงแก้วดองนะครับ
กินได้แล้ว
เราดองมา3 เดือนนะครับ วันนี้ก็นำออกสู่ตลาดนะครับ ไปขายครับไปทำบุญนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปวัดด้วยนะครับใส่บาตรนะ
ใครสนใจทำโรงทาน
เราขายก็โลละ30 บาทนะครับถ้ายก10 โลก็ถุงใหญ่ก็25 บาท250นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราขึ้นตาชั่งแล้ว เราจะแถมไปนะครับ ได้แล้วนะครับประมาณ10 โลครึ่งนะครับเพราะว่าถังมันครึ่งกิโล แล้วเราก็จะเอาลงไปมัด แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ถังตาชั่งรุ่นโบราณนะครับแต่ตรงนะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่ครับ
น่ากินลูกใหญ่จัง
พอดี แอดมินทำ2ช่องนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอเดียวกันนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎของ YouTube นะครับก็เลยถ่ายทำใหม่นะครับตัวนี้เป็นของช่องเสียงจากชายแดนนะครับ มาเผยแพร่นะครับอยากจะให้ FC ทั้ง2ช่องได้เห็นนะครับ เพราะว่าผู้ที่ติดตามอยู่ช่องหนึ่งและอีกช่องหนึ่งไม่เห็นก็จะเสียโอกาสนะครับ เพื่อนๆนี่เราเอาน้ำ ดองใส่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูท้ายรถนะครับ
เก็บไว้ส่ง
ให้ท่วมนะครับให้ท่วม เพราะว่าเราจะต้องเก็บไว้ส่งเรื่อยๆก่อนนะครับมันไม่ได้ส่งทีเดียวหมดนะครับ บางทีก็ต้องแยกขายนะครับเป็นกิโล2 กิโล นะครับ เนี่ยเอาน้ำใส่ ปีก่อนรู้สึกว่าน้ำไม่พอ ลูกค้าเติมน้ำนะ นี่เราก็มัดนะครับ เอายางมานะครับ นะน่าทานมากครับ ถูกสุขอนามัยนะครับหัวเชื้อคุณภาพนะครับ ซื้อมาจาก ธาตุพนมนะครับ หัวเชื้อไม่รั่วนะครับเราใช้ถุง2ถุงซ้อน นะครับ แต่อย่าเอาตะปูไปทิ่มนะครับ รั่วแน่นอน นี่เพื่อน ไอ้ที่เป็นที่ เรามองเห็นขาวๆ ต้องย่อๆนะยามลูก
เออ ถ้ามีแรงได้เมื่อใดก็ส่งมาให้หนูขายหนูก็มีร้านค้าส่งอยู่ เขาก็ติดต่อสถานที่ให้หนูว่าหม้องนั้นก็ได้บ่ได้ยาก
โอ้
เอ้ยทุเรียนทอด
โห โพดขายก็ได้ขายเลย
หนูรู้จักหม้องแล้วในราคาที่พอไปได้ ติดต่อมา ได้
อ่ะเพื่อนๆครับ เราขึ้นรถ
มีโอกาสไปเฮ็ดก็เฮ็ด
<laughs> นะครับเราขึ้นรถ นี่ครับ
โอ้ยมันขายของ
จากแฟรนไชส์นะครับ ช่องคนริมโขง Channel นะครับ แล้วก็ช่องของลูกสาวฟ้าใส ไทยนครแฟมิลี่นะครับ
หมายถึงว่าสิมาเอาราคาแพงหนูก็ไปบ่ได้คือกัน
ส่วนช่องตอนนี้ที่ผมลงคือเสียงจากชายแดนเป็นช่องใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจะ แยกคอนเทนต์ นะครับ เป็นแนวข่าว ข่าวสภาพภูมิอากาศนะครับ แล้วก็ แนวเสียงนะครับ แล้วจะลองดูว่าจะไป ได้แค่ไหนนะครับผม ตอนนี้ก็คือลง คลิปทั่วไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ สภาพบรรยากาศนะครับ เพื่อนๆที่จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้ก็เรากำลังลำเลียง มะม่วงออกจาก โอ่งออกจากถังไหนะครับ จาก ถัง ไอ้ที่เราใส่ถังนี่เราลองถุงใหญ่นะครับ
นี่แหละที่มันเป็น
อันนี้ครับก็คือได้ที่นะครับเดี๋ยวเราจะตักออกไปนะครับ
ใช้ได้
อันนี้เป็น หัวเชื้อนะครับ
มันใช้ได้
ใช้ได้ครับผม
ถ้ามันไม่มีมันจะไม่เป็นนะมะม่วง นี่
นี่เลยนะครับ เป็นอย่างนี้ เมื่อท่านผู้ชมมาไปแล้วก็ล้างนะครับ ล้างก่อนนะ
อันนี้เราจะไม่ใช้
ครับ มาครับ เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมิน ช่องเสียงจากชายแดน แล้วก็ ช่องเครือข่ายด้วยนะครับ มาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราจะบรรจุเป็น10 กิโลนะครับ เพื่อจะส่งขายนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลย ตอนที่มาเก็บกันนะครับมดเยอะมาก ต้นไหนมดเยอะก็ไม่ได้กินมันละครับ <laughs> แล้วก็ข้ามไปต้นใหม่เพราะมันเยอะต้นมะม่วงเยอะนะครับในนา เอามาส่วนหนึ่งที่เหลือๆก็ให้ชาวบ้าน คนเลี้ยงวัวกินนะครับ แถวนี้เขาเลี้ยงวัวกันนะครับเลี้ยงเป็นขโยงนะครับ
มันใกล้บ้านบ่เลี้ยงงัวบ้านนี้มันบ่ไปพุ่นละ
เขาวัวเขาไม่ได้ผูกนะครับไม่ได้ผูกเป็นตัวสองตัวนะครับ
ปล่อยในนา
เขาปล่อยเป็นขโยงเลยนะครับเหมือนบ้านผมบ้านหนึ่งอ่ะ ไม่อยากพูดชื่อนะครับ <laughs> จนผมได้ปรับเขาครั้งละ500นะครับ ไปเหยียบข้าวโพดผม โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม